ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ข่าวดาวกระจายค่ะ
ชาวเน็ตสปอยอกเกือบหักแอบรักคุณสามีตอนหน้าที่จะถึง เปิดตัวมาได้อย่างสวยงามเลยล่ะค่ะสำหรับละครอกเกือบหักแอบรักคุณสามีทางช่อง 3 ของนางเอกสาวมิวนิษฐาและพระเอกหนุ่มหมากปริญเพราะว่าแค่ไม่กี่ตอนก็ทำแฟนๆติดหนึบแล้วแถมแฟนนิยายยังชมเลยว่าในละครดำเนินเรื่องเร็วมาก ซึ่งตอนที่แล้วก็กำลังเข้มข้นเลยเพราะอยู่ๆเด็กยิ้มสวยสายตาใส อย่างน้องเมยก็กลายเป็นแฮกเกอร์สาวที่แฮกข้อมูลในคอมพิวเตอร์ของพี่เทียนซึ่งจากตรงนี้ในละครก็ยังไม่ได้เฉลยหมดว่าจริงๆแล้วน้องเมยทำไปเพราะอะไรกันแน่ แต่ตอนที่จะมาถึงนี้เข้มข้นเข้าไปอีกเพราะพี่เทียนที่ยังไม่รู้ความจริงว่าน้องเมยทำอะไรก็จัดการแก้เผ็ดน้องเมยด้วยการบังคับให้น้องเมยเสี่ยงชีวิตไปเป็นไส้ศึกในบริษัทของธาดางานนี้เรื่องราวเลยเข้มข้นเข้าไปอีกซึ่งชาวเน็ตก็ได้ออกมาสปอยเนื้อหาและเรื่องราวตอนต่อไปว่าเรื่องราวเริ่มจะไปกันใหญ่เมื่อเทียนสวมบทโหดบังคับให้เมยเสี่ยงชีวิตไปเป็นไส้ศึกในบริษัทของธาดางานนี้เทียนและเมยจัดการแฮ็กข้อมูลของ TPC กลับมาได้พร้อมส่งหลักฐานการโจรกรรมข้อมูลไปให้ตำรวจธาดากับพลเดชโกรธมากที่โดนเมยหักหลัง #อกเกือบหักแอบรักคุณสามี EP 6 #อกเกือบหัก EP 7 ซึ่งต้องบอกเลยว่าตอนที่จะถึงนี้น้องเมยของเราก็ต้องเสียน้ำตาอีกแล้วล่ะค่ะโอ้ยบอกเลยว่าทีมแม่น้องเมยต้องทำใจให้ดีๆนะเพราะน้องน่าจะโดนหนักเลยโทษฐานที่ไปแฮ็กคอมพิวเตอร์พี่เทียนมาเอาใจช่วยน้องเมยไปพร้อมกันนะคะ